I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner?
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ PO_Phanting นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft 1.8.1 นะครับ เราจะมาเล่นเซิร์ฟมินิเกมกันนะครับ เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษครับ แนะนำตัวนะครับ
ผมชื่ออะไรผมชื่อมิสเตอร์ทัพโอโลคุงเรียน
ครับมิสเตอร์ซับโอโลคุงเป็นเพื่อนของผมนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ต้องเข้าไปดูchannel ซับโอโลคุงไว้นะครับ เราจะมาเล่น Survival Game กันนะครับ ซึ่งซับโอโลคุงเขาเล่น Mini Carnival อยู่นะครับ เล่นคนละเกมกับผมนะครับ คือเขาเป็นเพื่อนซี้ผมนะครับ เขาเลยมาพูดกับผมนะครับ นะครับ เราจะมาเล่นกันนะครับ โอเคนะครับ คนยังไม่มาเลยนะครับ มาแค่2 คนเองนะครับ น่ามา4 คนแล้วครับ5 คนแล้วครับ
ไม่มีเครื่องของไม่รู้ว่าคือตัว
อาจจะเริ่มนะครับ
ติดอะไร
นี่คือวิธีเกียร์นะครับ กดวิ่งแล้วก็กระโดดตรงที่มันค้างนะครับ หลายคนน่าจะรู้นะครับ ผมแค่จะบอกคนที่ไม่รู้นะครับ
สี่ อืม อืม เรื่องที่ผมเรื่องเอออย่าทับแต่ทับเอ้ยทับทับ
อ๋อ ตอนนี้เสียง Minecraft ก็บั๊กหายไปนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ
ไอ้โลก
เสียง Minecraft บั๊กหายไปนะครับ
คุณครับเล่นดันนะครับ
อย่าพูดอีก
โอเคนะครับ โอเคครับ เราก็เจอคนมาข้างหลังแล้วนะครับ ไปแหละ เขากำลังตามผมมา
มาดูมั่ง
โอเคครับ เราก็ต้องวิ่งหนีเขานะครับ
จริงพี่ครับ พี่เอาดูว่า
ผมของมีไม่เยอะนะครับ
มันอร่อยปะวะ
ผมรู้นะว่าเขาจะฆ่าผมนะครับ
ไม่ร้อน ไม่ใช่
เพราะว่า frame rate ตก frame rate ผมตกอยู่นะครับแป๊บนึงนะครับ
อร่อย
ไม่เป็นไรครับ
เราช้อนมาช้อนหลังบ้านพี่
โอเคครับก็คุณซัปโปโลคุงเขาว่าคุยกับน้องอยู่นะครับ เขามองไม่เห็นผมอยู่นะครับ ตอนนี้
ทุกคนแล้วค่ะ
โอเคครับ เอาเป็นสายซุ่มนะครับ
ช้อนอันเดียว
อัพคลิปอีกวันไหนครับ น่าจะเร็วๆนี้นะครับซัปโปโลคุงครับ ซัปโปโลคุงครับ เดี๋ยวซัปโปโลคุงนะครับเขาจะ
โอโลคงเขาไม่ได้ยินผมนะครับ
เองเลยค่ะ
ซัปโปโลคุงจะอัพ
เรื่อง
อ๋อตอนนี้ก็มีน้องเล่นแทนซัปโอโลคุงอยู่นะครับ แล้วผมก็อัดคลิปอยู่ครับ ใครเปิดทีวีเบาๆเสียงครับเสียงมันดังครับ ใครอยากรู้ชื่อผมไหมว่าชื่ออะไร ถ้าอยากรู้ก็ พิมพ์คอมเมนต์มาใต้ล่างครับว่า อยากรู้ไหมผมชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบไว้ นะครับ ผมจะมาตอบไปคลิปหน้า อ๋อตอนนี้พวกมันกำลังมาวิ่งหนีเอาตัวรอด อ๋อ ครับ อ๋อ ผมว่าผมตายแน่เลย
เปิด ผมตู้เรียก
หนีก่อน เอา อ๋อ วิ่งหนีเสือปะจระเข้นะครับสำนวนที่เขาไอ้นี่ไว้นะครับ ผมต้องวิ่งอ้อมครับ เขารู้นะว่าผมมาไหน เขายังตามมาอยู่นะครับ เขามองไม่เห็นผมครับเขาวิ่งไปทางอื่น
พบค่ำบางทีก็มายกฝูงถึง 20 ตัว แต่คนงานก็ไม่เคยคิดทำร้ายช้าง ทั้งนี้ในช่วงขาออกจากป่าละอู ทีมข่าวยังโชคดีที่เจอช้างป่าเพศผู้หากินอยู่ริมถนนทางเข้าไปยังน้ำตก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของป่าผืนนี้ จากคลิปราชนีถ่ายภาพเป็นกีฬาโปรรายในทีวีรายงาน
ก็มีเสียงทีวีรบกวนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เป็นเสียงของเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมก็เปิดทีวีดูอยู่นะครับ ผมน่าจะเล่นไม่เกินตาหนึ่งครับ เพราะ เดี๋ยวคลิปนานไปมันก็ยังไงไม่รู้นะครับ มันก็จะอัพนานนะครับ ผมนานๆนี้ผมจะอัพคลิปครั้งนึงครับ ถ้าวันว่างๆผมก็จะมาอัพนะครับ เพราะ frame rate ตก
โอ้ใครเป็นแบบนี้มัน
นะครับ
ใคร
อ๋อ frame rate ตก
แม่หนูเงียบสิ
น้องครับเงียบๆเหรอครับ พี่กำลังอัดคลิปอยู่ครับ
แม่พูดอย่างนี้
ก็ขออภัยนะครับที่แบบเตือนน้องเขานะครับ เสียงน้องรบกวนนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวเกมอะไรก็ต้องรอติดตามนะครับ
กด
ครับ อะไรครับ ใครเรียกผมครับ
คุณกลัวเวลาคุณลงคลิปคุณจะลงที่ไหนครับ
ก็ลงที่ YouTube นะครับ ผมต้องไปตัดต่อนะครับ อ๋อลืมไปนะครับซับโอโลคุงก็เป็น คนเพิ่งอัดคลิปใหม่นะครับเริ่มแรกนะครับลืมไปนะครับ
ไม่
เงียบ50
ไม่
โบ50
ถ้าโปโลคุงเป็นคนทวงเงินน้องนะครับ
โก้ยังไม่เหลืออีกสอง
โอเคครับ
50
โอ้ โหมัน โอ้ยังไม่รู้ตรงนี้ว่ามันอยู่แค่ไหน
มีคนตามผมมาอยู่นะครับ จริงๆครับ
ด้วยนี่ โอ้ย โยโยโย
ผมจะแหลกนิดหน่อยนะครับ
เอาให้
เนื่องจาก ผมอัดคลิปด้วยนะครับ แล้วก็เน็ตผมก็ ช้านิดหน่อยนะครับ เสียงผม
บอกไม่ต้องห่วงแล้วโป๊
ไม่รู้เสียงผมน่าจะดังไปนะครับ ก็เบาเสียงลง ด้วยนะครับ ถ้าดังไปนะครับ
อุ้ย ขอทีนี้ ไม่จะตายแล้วเนี่ย อะไรเหมือนกันละ มา เดียวขอเล่นนะ
น้องครับเงียบๆหน่อยครับ
บอกอะ น่าได้บอกก็บอก ไป ดิไป
จบแล้วนะครับจะรอบชิงนะครับ ก็รอรอบชิงกันนะครับ
โอ้ ตกเลยถ้าเราชนะด่านนี้ ก็ได้ ก็เป็น 150
โอเคนะครับรอบชิงนะครับ
สอง เออถูกแล้ว
ผมแหลกอยู่นะครับ อย่าเพิ่งมาไกลผม
วางไม่ต้องเอามือเข้าไปโคตรเกลียดเลย เอาไปวาง เอานี่ไปวางไว้
ถ้าอยากกินก็กินน้ำที่โต๊ะ
บอกให้ไปแล้วคุณ เอาช้อนไปวาง
ระเบิดใส่ตัวเอง
คุณโก้ครับเวลาผมลงคลิปแล้วมันช้าจังครับ
อ๋อคุณลงคลิปนานนะครับ
เมื่อวาน คุณกี่นาทีครับ
ผมไม่รู้ครับเดี๋ยวผมจะไปดูครับ ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีผมยังไม่รู้เลยครับ
ผม3 นาที2 วันยังไม่เสร็จเลยครับ
นะครับ
ทุกคนก็กำลังรออยู่ใช่ไหมครับ โอ้โหช้ามากๆเลยครับ ผมก็
คุณใช้โปรแกรมอัดอะไรครับ
เพิ่งสมัครใหม่ไม่นานเพิ่งมา
โอ้มันอึดยิ่งกว่าอะไรเลยนะครับ อ๋อผมใช้ดาบไม้นะครับ ผมลืมใช้ดาบเพชร ก็กดผิดนะ อ๋อผมโดนตีนะครับ ผมอาจจะแหลกนะครับ
มาเข้า
แหลกแบบแหลกมากๆนะครับ ถ้าแหลกเกินที่จะทนไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ๋อวาร์ป อีกอย่างหนึ่งผมคุยกับเพื่อนนะครับ ครับ
ไม่
เออ
ทุกคน ที่บอกว่า
ว่างเล่นอยู่
โอเคนะครับเหลือ1คนแล้วนะครับ
แต่ที่จะไปบอกเองนะ โป๊ไปหน่อยเลย
เดี๋ยวผมสอนเล่น
ออยซอฟ
ไปสอนเล่นอันนี้ด้วยนะ
ออยซอฟ ไม่หรอก
มานะครับ
เขาก็คน ไม่ดีคน สิ่งตอบแทน ถ้าหนูไปก็เอาให้หนูเล่น
ผมชนะนะครับ
แล้ว ทำด้วยไม่เต็มใจถ้าทำเต็มใจ ต้องหวังผลนะ
ลงลาวานะครับ
อีกจะแพ้
เห็นไหมหรอ
พี่โตจะแพ้
เห็นว่าเดินตรงนู้นอย่าง
น้องโตก็เงียบอะครับ คุณซัปโปโร่คุงครับ
พี่ไม่เห็นว่าเดิน
จบแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์นะครับใครชอบมากๆกด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ